นายกขาพระให้พรยังไงบ้างคะ
ก็คุยเรื่องการศึกษาเรื่องอะไรเหล่านี้ด้วยว่าพระก็จะได้อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมในโรงเรียนให้ประชาชนมีส่วนร่วมคือรัฐเนี่ยคงทำอย่างเดียวไม่ไม่ไม่ไหวนะงบประมาณมันก็จำกัดถ้าเข้าใจไง เราก็ได้กลับเราก็ได้กลับกลับ ไปว่า ตอนนี้รัฐบาลมีนโยบายกันอยู่แล้วเรื่องการควบรวมโรงเรียนขนาดเล็กเรื่อง การให้เขตการศึกษาเข้าไปดูแลเอาทุกภาคส่วนมามีส่วนมาเป็นส่วนในเรื่องการดูแลเรื่องการศึกษาในท้องถิ่นด้วยไง นี่เป็นแนวทางใหม่ของรัฐบาลนี้ ก็ตรงกันแล้วเดี๋ยวก็จะ ก็เข้าในโครงการบ้านวัดโรงเรียนด้วยอะไรด้วยไงต้องทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้ไม่งั้นก็ปัญหาการศึกษามันก็ คือทุกคนนะมุ่งหวังท่านก็พูดว่าทุกคนเนี่ย คนไทยเนี่ยมุ่งหวังว่ารัฐบาลต้องทำทั้งหมดทุกอย่างซึ่งมันทำไม่ไหวหรอกท่านท่านบอกว่ามันทำไม่ไหวเพราะฉะนั้นต้องเอาทุกคนมามีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมโดยเฉพาะยิ่งโรงเรียนเนี่ยต้องให้คือว่าเป็นโรงเรียนของคนไทยของประชาชนทุกคนเขาต้องมีส่วนร่วมเพราะนั้นงบประมาณมันอาจจะมาจากทางไหนบ้างก็ก็แล้วแต่ ท่านก็เป็นห่วงเรื่องนี้แค่นั้นเองอย่างอื่นก็ ให้พรให้มีความสุขความเจริญนะแล้วก็ เมื่อกี้สั่งพระสังฆราชก็ก็รับสั่งว่า ก็เออชื่นชมที่ยัง มีถึงประเพณีไทยต่างๆ ก็พาคณะรัฐมนตรีมากราบในวันนี้ใช่ไหม เพราะว่าประเพณีเข้าพรรษาเราก็อยากจะ อะไรคล้ายๆว่าอะไรที่เราทำได้เป็นตัวอย่างเราก็ทำนะให้คนไทยเขาทำตามกันบ้างบางทีก็หลงลืมกันไปแหละนะ ตั้งใจทำดีมันก็ได้ดีท่านบอกว่าถ้าซื่อซื่อตรงมันก็ อะไรซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานท่านว่าเมื่อกี้นี่ พระสังฆราช อะไรบ้าง
ขอบคุณค่ะ